สวัสดีตอนค่ำๆ ครับผม เบิ่งครับ มันแม่นเพชรลำโขง มันเพชรลำหยังครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งครับผม น้อยๆ หนึ่งครับ บ่คือลูกเก้าเจริญนะครับ ถ้าไม่ได้ลูกตัวผู้แล้วครับ ตัวผู้สี่ตัวซ้อนแล้วครับ แม่นี่ น้อยครับ น้อย ถึงว่าแม่บ้านๆ ก็น้อยครับ ลูกเพชรลำโขงครับผม ลูกคือออกตัวน้อยเถอะบุ แต่ว่าไอ้ลูกบิ๊กบุรีรัมย์ก็ใหญ่กว่านี้เด้ครับ พี่ชายเป็นลูกเก้าเจริญออกว่าใหญ่ๆ เด้ครับ เมื่อมันนี่ใหญ่ตอนนั้นแหละครับ อันนี้ออกตัวน้อยๆ หนึ่งนี่ครับ น้อยน้อยเดียวครับ น้อยๆ หนึ่งครับผม เอ๊ะ มันคือน้อยแท้พี่น้อง หมุนตาได้บ่พอชั่วโมงหรอกครับ นี่กำลังลุกขึ้นครับ กำลังหัดย่างครับผม เพิ่งออกครับ โอ้ย แม่นลูกเพชรลำโขง เพชรลำซี ลำมูลเนาะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ปล่อยไปไสเด้ครับ แต่ก็มีควายผู้ในคอกก็เป็นลูกมันนี่แหละครับ ตอนนั้นน่ะ แต่ถ้าว่าทับได้ของผมก็คือบ่ติดนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้องเอ้ย มันสิใหญ่เบิ่งพัฒนาการ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายเบิ่งครับ มันได้จักเดือนกว่าๆ ครับ มันสิส่ำใด ตัวผู้สี่ตัวซ้อนครับแม่น สี่ตัวนี้นะครับ มีแต่ได้แต่ลูกผู้เบิด บ่ออกขันบ่ออกเขินเลยนะครับ ทับดีๆ ไว้ก็บ่ได้แทนแนวแทนแนวหรอกครับ โอ้ ให้ลูกกินนมเพียงเว้ย ครับ เบิ่งครับผม น้อยๆ นี่พี่น้อง ได้ลูกชายอีกแล้วครับ เบิดครบเบิดแล้วครับ เดี๋ยวนี้มีสมาชิกอยู่ 10 แล้วครับ 10 โตโคโลแล้วครับพี่น้อง มีควายแม่อยู่นี่แค่สามโตสี่โต นอกนั้นผู้เบิด เพชรลำโขง น้อยแฮงครับ เอ้ย ออกมาน้อยหางดอกพร้อมปุระวานที่ผมว่า นี่ครับ ผลงานของเพชรลำโขง ขอรอน้อยๆ ครับ นี่ครับพี่น้อง เอ้า เบิ่งส่ำนี้แหละครับ นี่ครับ เพชรลำโขงครับผม